สามเคล็ดลับแก้ปัญหาฝ้าที่มีผิวแห้งกร้าน ลมหนาวมาแล้วนะคะ หลายคนที่เจอปัญหาทำไมฝ้าชัดเหลือเกิน ผิวก็แห้ง ลอกเป็นขุยด้วย ทาครีมทาแป้ง ไม่ติดหน้าไม่ซึม แถมรู้สึกว่าเป็นคราบๆอีกทีนี้จะทำอย่างไร ต้องบอกว่าคนที่มีผิวแห้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คุณต้องห้ามพลาดกับเคล็ดลับนี้เลย เพราะผิวยิ่งแห้งเมื่อไหร่ ฝ้ายิ่งชัดเมื่อนั้น ต้องรีบเลยนะคะ คืนสภาพผิวให้มีความชุ่มชื้น และวิธีการตรงนี้ เคล็ดลับตรงนี้จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยชุ่มชื้นได้เร็วขึ้นค่ะ เคล็ดลับแรกนะคะ อยู่ที่การบำรุง ต้องรีบทาบำรุงภายใน สาม นาที สาม นาทีนี้เรียกว่า สาม นาทีทองของการบำรุงเลย ถ้าเราปล่อยให้ผิวเราแห้งหลังล้างหน้าเสร็จเช็ดแห้งแล้วไปทำอย่างอื่น ผิวตรงนี้เนี่ยรูขุมขนปิดหมดแล้ว สารบำรุงต่างๆ ไม่ว่าโลชั่นเซรั่มหรือว่าครีมที่คุณทาไม่ค่อยซึมแล้ว หรือซึมก็ปริมาณน้อย ดังนั้นวิธีการนะคะ อย่างเกดเองก็จะติดบำรุงเนี่ยในห้องน้ำเลย พอเวลาเราซับหน้าแห้งเสร็จเรียบร้อยรีบทาทันที และยิ่งช่วงที่เป็นหน้าหนาวแบบนี้สำคัญมากๆ ถ้าใครเนี่ยทาครีมไม่ซึม เป็นคนที่ทาโลชั่นก็ไม่ซึมละ ให้เลือกเป็นเซรั่มนะคะ เพราะเนื้อเซรั่มจะบางเบา เข้มข้นมาก สารสกัดคือจัดเต็มอยู่ในเซรั่ม และที่สำคัญเขาซึมไว ทำให้บำรุงถึงผิวชั้นในค่ะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับเลย เพราะโมเลกุลหรือว่าการทำผลิตภัณฑ์ตัวเซรั่มออกมาเนี่ย กระบวนการจะทำให้เนื้อบางเบา ทาเข้าไปปุ๊บ จะซึมเข้าไปข้างใน เกดแนะนำนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยที่เจอปัญหาถ้าทาไม่ซึมก็เท่ากับคุณไม่ได้บำรุงต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนลองเปลี่ยนวิธีการ แล้วก็ลองเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ค่ะ และ สาม นาทีตรงนี้อย่าลืมนะคะ สาม นาทีทอง ข้อที่สอง สามารถทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้จากการดื่มน้ำ ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร ช่วงหน้าหนาวลมหนาวมาแบบนี้น้ำดื่มคือสำคัญ ถ้าเกิดเราดื่มน้ำไม่ถึงผิวเรายิ่งแห้งเลย ยิ่งโรยราฝ้ายิ่งชัด ดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรจิบดื่มอย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน เน้นนะคะ ไม่ใช่น้ำหวาน ไม่ใช่น้ำอัดลม แต่เป็นน้ำเปล่า จะเป็นน้ำอุ่นได้ยิ่งดี ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ย ดีขึ้น ขาวใสขึ้น แล้วก็น้ำอุ่นช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้นด้วย น้ำเนี่ยจะช่วยดีท็อกของเสียออกไป แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เช็คดูน้ำดื่มถ้าคุณไม่พอเติมเลยนะคะ ตอนนี้เพื่อผิวที่ดี ผิวที่ชุ่มชื้นได้อย่างปัจจุบันทันด่วนค่ะและข้อที่สามนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์ล้างหน้าต้องให้ความสำคัญ ไม่ขัดไม่สครับเลยในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ เพราะยิ่งระคายเคืองง่าย ยิ่งทำให้ผิวแห้ง ถ้าใครติดในการใช้โฟมล้างหน้าแบบสครับ จะขัดให้ผิวขาวใสไม่ต้องใช้เลยในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ใครที่มีผิวแห้งก็ไม่ควรสครับผิวด้วยเช่นกัน ควรจะเติม moisture นะคะ และผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้เลือกแบบที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง จะทำให้ล้างหน้าเสร็จเราไม่แห้งตึง ทำให้ผิวยังคงความชุ่มชื้นอยู่ และถ้าเกิดว่าเราใช้ระยะยาว ผิวเราก็จะไม่ระคายเคืองง่าย ไม่เป็นผิวแพ้ง่ายด้วย ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ สำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่ กำลังกุ้มใจเลยว่าผิวก็แห้งด้วย อยากจะเริ่มต้นในการล้างหน้าอ่านแนะนำนะคะ เป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ฟองนุ่มๆได้จากน้ำมันธรรมชาติ และบวกรวมกับสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลและก็น้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถัดมาบำรุงนะคะ สามนาทีทองเวลาต้องน้อยจริงๆที่เราต้องรีบลงละ เซรั่มตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ สำหรับคนที่มีปัญหาทั้งฝ้ากระจุดด่างดำ รอยหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวหน้าไม่กระชับ รูขุมขนกว้าง ริ้วรอยเพียบนะคะ และยิ่งแพ้สารมาเกดแนะนำเซรั่มตัวนี้เลย ตอบโจทย์ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น อิ่มน้ำขึ้น แล้วก็ลดอาการระคายเคืองด้วย รวมไปถึงเติมคอลลาเจนด้วยนะคะ จะใช้เช้าเย็น ถัดมาตัวกันแดดยังจำเป็นเพราะว่าเป็นตัวเกราะคุ้มกันให้ผิวเรา ก็เป็น บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม จัดชุดนี้เซตนี้ เรามีโปรพิเศษสำหรับปีใหม่ด้วยมีของขวัญพิเศษนะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ